สวัสดีครับ อ่า วันนี้เรามีตังอยู่ ผมมีตังอยู่ล้านหนึ่งนะครับ ล้านกว่าบาท ก็เลยจะมาซื้อรถนะครับ ครับ มีล้านเดียวนะครับ จะซื้อรถเจ็ดแสนเลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ปิด ปิดเสียงก่อนนะครับ อืม เอ อยู่ไหน setting นะครับ audio โอเค อ่า นี่เราไว้ไปซื้อกันนะครับ มานี่ครับ Travel and Transport ครับ Legendary Motorsport ครับ นี่เราจะมาซื้อรถ อ่า เป็นรถอะไรอ่ะ นี่ครับ อ่านว่าอะไรเนี่ย Centono นะครับ เป็น Lamborghini ข้างหน้านี่เหมือน Veneno นะครับ Lamborghini Veneno นะครับ ข้างหลังนี่เหมือน อ่า รุ่นอะไรนะ ผม ผมก็จำไม่ได้รุ่นเลย Sesto ครับ Sesto Elemento นะครับ ข้างหลังนี่ Sesto Elemento นะครับ ข้างหน้า Veneno นะครับ ตรงนี้นะครับ จะคล้าย Veneno นะครับ Veneno นี่เป็นรถที่แพงที่สุดในโลกนะครับ ที่ขายนะครับ ไม่ใช่รถคลาสสิกนะครับ เป็นรถที่ขายกันที่แพงที่สุดในโลกนะครับ ประมาณ อ่า สี่ล้านห้าแสนเหรียญนะครับ แพงที่สุดนะครับ เยอะมากนะครับ Lamborghini ปกติแค่ สองแสนเหรียญนะครับ อันนี้ สองแสนห้าหมื่นเหรียญนะครับ Lamborghini อ่า อะไรนะ Gallardo นะครับ ประมาณ สองแสนห้าหมื่นเหรียญนะครับ แต่ถ้า Veneno นี่ สี่ล้านห้าแสนเหรียญเยอะมากนะครับ ถ้าเข้าเข้าในไทยภาษีน่าจะ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ตีตีประมาณเกือบ สี่ร้อย กว่าล้านนะครับ อ่า โอเค เราเลือกสีขาวนะครับ ออเดอร์เลยครับ เอาไว้ไหนดีนะครับ อพาร์ตเมนต์เจ็ด เอ้า แม่งเต็มนะ อพาร์ตเมนต์สี่ โอเคครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้หมดตูดครับ เหลือ สองแสนเก้า แล้วครับ เดี๋ยวก็ทำมาหากินกันใหม่นะครับโอเค เราไป ไม่ คือช่วงนี้มันเบื่อๆนะครับ ไม่ได้เล่นทำภารกิจอะไรเลยนะครับ ก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ เอาคันไหนไปดีนะครับ เอ๊ะ วันนั้นเราเอาคันไหนไปนะครับ โอเคนะครับ เอา Rolls-Royce Phantom ไปนะครับ คันนี้เป็นรถที่เครื่องใหญ่นะครับ หนักนะครับ ชนคันอื่นเราไม่เป็นไรนะครับ คันอื่นกระเด็นนะครับ เดี๋ยวผมชนให้ดูนะครับ ว่าเป็นเหมือนกันนะครับ นี่เราจะไปไหนกัน อ๋อ เราจะมาที่บ้านนะครับ เพื่อไปเอารถของเรานะครับ เอามาแต่ง Yeah. คันนี้นะครับ ถ้าในชีวิตจริงได้ขับนี่จะบอกว่าเท่มากนะครับ โรลส์รอยซ์นะครับ เพราะมันเป็นรถที่ดูแบบขรึมๆนะครับ ใหญ่ๆนะครับ ปกติโรลส์รอยซ์นี่จะเปิด เปิดประตูอีกด้านนะครับ ไม่ได้เปิดทางนี้นะครับ คือจะเปิดข้างหน้ามาข้างหลังนะครับ โรลส์รอยซ์นะครับ ปกตินะครับ คือจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยครับ แต่ว่าในเกมนี้มัน มันไม่ได้ลิขสิทธิ์มานะครับ มันก็เลยจะเปิดแบบปกติรถทั่วไปนะครับ โอเค เราได้มาแล้วนะครับ เซนโทโนนะครับ ทีนี้เราก็จะเอาไป โอ้โห ฟังเสียงเครื่องซะก่อนนะครับ เอาไปแต่งกันนะครับ เราไปแต่งที่ อ่า นี่นะครับ ลอสโตมคัส อ่า ลอสซันโตสคัสตูมนะครับ เสียงเครื่องเพราะจริงๆนะครับ อันนี้ พยายามจะไม่ให้ชนนะครับ เพราะถ้าชนเนี่ยเราต้อง เราต้องซ่อมก่อนนะครับ ถึงจะ โอ้โห เสียง ถ้าชนเนี่ยเราต้องซ่อมก่อนนะครับ ถึงจะแต่งได้นะครับ ว้าว โอเค มาแล้ว เปกัสซี่ เซนโตโน ซุป อ่า อ่านว่าอะไรเนี่ย ซูเปอร์นะ ซุป อะไรวะ โอ้ โอเคนะครับ อ่า สเกิร์ต คืออะไร อ่ะหมื่นห้าเอาไปเลยนะครับ skirt อันที่แพงที่สุดนั่นแหละครับ อืม Racing Spoiler นะครับ อ่ะ หมื่นเจ็ดนะครับ
Now that's a custom job.
Transmission นะครับ อัตราการส่งกำลังนะครับ สี่หมื่นนะครับ อ่ะ ไปนะครับ <laughs> แต่งกันให้หมดตูดเลยนะวันนี้นะครับ เทอร์โบนะครับ ห้าหมื่นนะครับ
Try not to take flight.
อาร์มอนะครับ ใส่เกาะไม่ใส่นะครับ เบรก เบรกเดี๋ยวเราค่อยไปแต่งอะไรกันครับ เวลสักแปดสิบค่อยแต่ง ชัสซีคืออะไรเนี่ย ขอดูหน่อยนะครับ side side blade secondary color นะครับ อ่าเอาไว้ก่อนนะครับ chassis engine นะครับ มันจะมีแรงกว่านี้เหรอ <laughs> X shot นะครับ ท่อนะครับ ท่อแบบไหนดีนะครับ ถ้าความเห็นผมท่อเหลี่ยมนะครับ ท่อเหลี่ยมดูดีนะครับ อ่า explosive อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ hood นะครับ hood hood แบบไหนดีนะครับ อ่ะห้าพันนะครับ เอาไป
If that car was a woman, I'd guess
horn เบแต่นะครับ ไม่เอานะครับ light ช่างมันนะครับ Windows นะครับ เอาลีโมซีนไหม หรือไม่เอานะ ไม่เอาแล้วกันนะครับ อ่ะ มาที่วิวนะครับ wheel type นะครับ High End ไหมอ่าผมจะเป็น stock rim แล้วกันนะครับ คือของมันก็เท่อยู่แล้วนะครับ ผมว่านะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ อ่า ออฟโรด ไม่ใช่นะ <laughs> ยังไม่เท่นะครับ ว่า อ่า wheel color เอ้า เปลี่ยนไม่ได้ด้วย tire นะครับ เอางี้เดี๋ยวเราลองเอาเป็น สปอร์ตนะครับ stock rim เป็นยังไง Tuner นะครับ tuner Tuner นี่เป็นยังไงเอ่ย ผมว่าเอาเป็น high-end นั่นแหละครับ แล้วก็เอา stock rim นะครับ แต่นี้เราจะมาดูว่าเราจะเอาแบบไหนกันนะครับ นี่ผมว่าไม่สวยนะครับ คืนนี้มันสวยนะครับ อ่าโอเค เอาเป็นแบบเดิมก็แล้วกันของมันนะครับ แล้วลองลองมาเปลี่ยน เปลี่ยนสีดูแล้วกันนะครับ อ้าวไม่ได้ด้วยนะครับ เฮ้ <laughs> เคยต้อง high-end นะครับ เป็นอันนี้แล้วกันนะครับ เอาอันนี้แล้วกันนะครับ
You got great taste.
ต่อไปก็ไปที่ color นะครับ สีอะไรดีนะครับ โอ้โห ผิดพลาดนะครับ อันนี้มันเลือกสีได้แค่นี้นะครับ ขอบมันเลือกไม่ได้นะครับ แหม เป็นการเลือกที่ผิดพลาดนะครับ เอาใหม่ครับ เอาใหม่ เอาวันนี้แทนแล้วกันนะครับ
That's a beauty right there.
เสียตังค์ไปสองหมื่นฟรีๆนะเมื่อกี้ <laughs> Wheel color นะครับ เออ อันนี้เลือกสีได้แล้วนะครับ อ่า สีแดงแล้วกันนะครับ Tire Tire Design นะครับ ห้าพัน อ่า Enchantment กันกระสุนนะครับ สองหมื่นห้าพัน เอา
Best tires on the market.
โอเค นี้มาลอง อ่า respray นะครับ Public Color นะครับ โครเมียม อื้อหือ ต้องอย่างนี้นะครับ แต่เนื่องจาก เอ้า เราไม่มีตังค์นะครับ อือหือ สีดำนะครับ ช่างดุเหลือเกิน อือหือ สีแดงก็ดุดีนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เราไม่เอานะครับ เมทัลลิกนะครับ จริงๆรุ่นนี้มันต้องสีแบบ อะไรอะ สีนี้ก็สวยนะครับ อ่า เอาสีนี้แล้วกันนะครับ กราไฟต์นะครับ ต่อไป secondary นะครับ secondary เราจะสีอะไรดีนะครับ ผมว่าน่าจะสีแดงนะครับ อันนี้อันนั้นอันดับแรกเราต้องไปเปลี่ยนนี่ก่อนนะครับ แชสซี แชสซีอยู่ไหนเอ่ย อ่า โอเคนะครับ แล้วก็มา มา respray ใหม่ครับ เอาเป็น metallic แล้วกันนะครับ อันนี้เป็นสีแดงนะครับ ผมว่าสีขาวนะ อืม สีขาวนะครับ อันนี้สีครีมนะครับ แต่จริงๆสีแดงน่าจะสวยกว่านะ สีนี้ก็สวยนะครับ Sunset Red นะครับ อ่า Formula Red นะครับ Torino Red Red ธรรมดานะครับ คือเราไม่ต้องการแดงเข้มมากนะครับ งั้นเราเอาอันนี้แล้วกันนะครับ อันนี้ดีกว่านะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ ต่อไปมีอะไรอีกไหม ใส่ครูไหม ไม่ใส่นะครับ สปอยเลอร์นะครับ ดีสุดแล้วนะครับ skirt skirt transmission ครับ ดีสุดแล้วนะครับ เบรกนะครับ เบรกยังไม่เอาแล้วกันนะครับ โอเค แล้วเราลองไปขับกันดีกว่านะครับ โห เสียงเครื่องมันได้ใจจริงๆนะครับคันนี้ อือหือ โอ้โห รถแม่ง ยับเลย พังยับเลยอย่างนี้ โอเคครับ โอ้ ผมพอใจนะ พอใจกับเสียงมากครับ เดี๋ยวจะลองลองดิฟดูนะเป็นยังไง โอเคครับ ดิฟก็โอเคนะครับ โอ้ ดิฟโอเคเลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวเราจะลอง burn ยางดูนะครับ burn ยาง เนื่องจากอันนี้ข้างหลังไม่มีกระจกหลังนะครับดูนะครับไม่มีกระจกหลังถ้าทำรถกันกระสุนผมว่าโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในรถกันนะครับเป็นลายคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งหมดนะครับ แต่ผมว่ามันน่าจะสวยกว่านี้นะข้างในนะเพราะของจริงมันสวยมากนะครับ เอ้าชนเฟอร์รารี่ไปซะแล้วนะครับ แต่ผมว่าการเลี้ยวนี่ยังยังสู้นี่ไม่ได้นะครับ ที ยี่สิบ ไม่ได้นะครับยังสู้ แมคลาเรน พี วัน ไม่ได้นะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับคนขับด้วยนะ <laughs> อย่างถ้าขับอย่างผมนี้ อันไหนก็ไม่ดีอย่างนั้นนะครับ อันนี้คือการให้นิ้วกลางนะครับ หนีเลยครับหนีหนี เราสามารถเปลี่ยนปืนได้นะครับอย่างนี้นะครับอันนี้คือปืนยิงยิงรัวนะครับ โว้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  นะครับมันจะทุบกระจกนะครับเวลายิงนะครับ อันนี้คือปืนอะไรเอ่ย ยูซี่นะครับ ยูซี่นะครับ อ่า นี่ระเบิดนะครับ นี่ก็ระเบิดเหมือนกันครับแต่เป็นระเบิดที่รีโมทนะครับอย่างเช่นผมปาไปอย่างนี้นะครับปุ๊บ เรียบร้อยนะครับผมถอยหลังมานะครับ ปุ๊บผมกดตัว G นะครับ เอา ไม่โดน <laughs> เอากูมาไม่ตรง <laughs> หนีตำรวจครับหนีตำรวจ เอาเอาเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ รถรถจริงๆมันเตี้ยมากนะครับดูนะครับ ฝนตกอีกโอ้ เดี๋ยวเราจะลองขี่แบบ ทางขึ้นเขากันนะครับ อาจจะยังไม่ค่อยชินกับรถนะครับ แหมคุณตำรวจก็ยังไม่ไปสักทีนะครับ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
Lamborghini Mercy. Yo chick, she so thirsty. I'm in that two C Lambo with your girl, she tryna jerk me.